สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปเกี่ยวกับ การพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศในประเทศไทย โดยเขาจะมีการจัดงานที่เรียกว่า Thailand Space Week สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยเขาจะจัดกันที่ ฮอลล์ เก้า ถึง ฮอลล์ สิบ Impact เมืองทองธานี เป็นการจัดงานโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือว่า อว นะครับ ซึ่งมีจิสด้า แล้วก็ร่วมกับภาคเอกชนชั้นนำของประเทศไทย นะครับ จัดขึ้นมา โดยดอกเตอร์ปกรณ์อาภาพันธ์ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและ ภูมิสารสนเทศหรือว่าจิสด้าเนี่ยนะฮะ ท่านก็เปิดเผยบอกว่างานนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สาม โดยเหตุผลที่ทำเรื่องนี้ก็เพราะว่ากิจการอวกาศเป็นเทรนด์ที่มาแรง ซึ่งตอนนี้บริษัทที่ ผลิตดาวเทียมก็ไม่ใช่บริษัทจะต้องใหญ่โตอะไรมากนัก นะเป็นบริษัทเล็กๆต่างชาติเองเนี่ยก็สามารถทำได้แล้ว ดังจะเห็นได้จากเมื่อก่อนเนี่ยดาวเทียมราคาจะแพงมาก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยดาวเทียมหนึ่งดวง มูลค่าหลักร้อยล้านบาทก็สามารถที่จะทำได้แล้ว ดังนั้นเพื่อให้นักธุรกิจไทย ได้เห็นแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและสร้างโอกาสไปด้วยกัน เขาจึงจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าว่างก็เข้าไปลงทะเบียนก่อนนะฮะ กับเว็บไซต์ของเขา นะครับ เพราะว่าจะมีทั้งจัดที่หน้างานแล้วก็จัดออนไลน์ด้วย ครับ สำหรับกองบรรณาธิการมหานครข่าวก็ติดตามประเด็นในเรื่องของธุรกิจอวกาศเนี่ยมานานพอสมควรนะฮะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันก็ยังมีคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติลงนามเพื่อให้ไทยเนี่ยเข้าร่วมในโครงการ Artemis Accord นะครับ ซึ่งเขาจะเข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการสำรวจ ดวงจันทร์ แล้วก็จะไปดาวอังคาร สำหรับโครงการ การไปสู่อวกาศเนี่ยถ้าพูดในบ้านเราเนี่ยบางทีคนเขาก็จะหัวเราะเยาะนะว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ นะครับ แต่จริงๆเนี่ย คนไทยเนี่ยมันก็ผมเรียกว่า เราอยู่กับอวกาศพื้นบ้านมานานมากแล้วนะ ซึ่งก็คือการที่พวกเราเนี่ยมาจุดบั้งไฟกันนั่นแหละ แต่ก็แปลกนะที่เราก็ยังจุดบั้งไฟกันจนถึงปัจจุบันเนี้ยทำไมเราไม่พัฒนาให้มันต่อยอดขึ้นไปให้มันสูงสูงสูงขึ้นไปถึงขั้นว่าจะยิงจรวดขึ้นไปเลยล่ะ อ่ะก็ณขณะนี้ดูหลายภาคส่วนเขาจะไปอวกาศกันละ นะมันก็ถึงเวลาแล้วนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยในประเทศไทยเรามีดาวเทียมบอก จี พี เอส ซึ่งเราก็ใช้กันทุกวันนี้เรียกว่าใช้จนชินชาซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยมันคือเทคโนโลยีอวกาศมันก็คือดาวเทียม ของเรานี่แหละเรามีแอปพลิเคชันที่ใช้รายงานจากดาวเทียมที่มาบอกคุณภาพอากาศฝุ่นละอองไฟป่าหมอกควัน นะเราใช้กันจนชินชาแต่เราไม่รู้ว่า เนี่ยมันก็คือผลิตผลของดาวเทียมที่ เรามีเราใช้กันอยู่เนี่ยนะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราก็มีเป้าหมายว่าในอีกห้าปีเราจะเป็น Space Hub ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วเราก็จะมี Space Port หรือว่าท่าอากาศยาน ซึ่งใช้เป็นฐานยิงจรวดขึ้นสู่อวกาศ ก็ว่ากันว่าจะมาตั้งอยู่ที่ชายทะเลทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานี่แหละ นะฮะเพื่อที่จะรับจ้างปล่อยจรวดปล่อยดาวเทียมขึ้นไปยังอวกาศ ครับเอาเป็นว่าณขณะนี้ประเทศไทยเราเองก็มีความชัดเจนที่จะก้าวเข้าสู่ โลกในยุคอวกาศแล้วก็ทำเป็นอุตสาหกรรมกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าไทยเนี่ย พร้อมนะฮะ ที่จะ เป็นฐานปล่อยจรวดเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรนะครับซึ่งการจะทำได้เนี่ยมันจะต้องเข้มแข็งระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะครับ ซึ่งสหรัฐเองเนี่ยเขาก็มีอีลอน มัสก์ นะฮะซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ย จะเป็นคนคนไหนบริษัทอะไรที่จะมาเป็น ผู้ดำเนินการด้านเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนะคนไทยทั้งประเทศก็ต้องรอดูต่อไปนะครับครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับผม